วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เราจะมาเคลียร์ต้นไม้นะคะ ตรงที่ของเราค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้สีเขียวแล้วฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไร เออต้นไม้ก็เป็นสีเขียวหมดเลย เป็นป่าที่แท้ทรูนะคะ
Amazing what one month of growth in the spring can do. So right here on the top of this hill is gonna be a house.
ถ้าเราตัดต้นไม้ไม่เป็นต้องหาคนตัดต้นไม้ให้นะคะ
So I finished up pretty late yesterday. Wasn't able to do a video in the afternoon. Got some more cleared here in the front.
อันนี้นะคะคือรถนะคะที่เราจะใช้ทำเอ่อขุดรากต้นไม้นะคะ ส่วนคนนี้นะคะก็เป็นคนขับรถ Hi Hi driver <laughs> ไปเริ่มอันนี้คือทางขึ้นเวอร์ชันแรกนะคะ หลังจากปรับดินค่ะ วันนี้เราก็ยืนอยู่หน้าที่หน้าบ้านในอนาคตเรานะคะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะ ถนนก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่ด้านตรงข้ามนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราได้ทำการทำการวะ <laughs> ได้เช่าเช่ารถนะคะสำหรับขุดขุดรากต้นอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออนั่นแหละนะคะเดี๋ยวไปดูกันสำหรับค่าเช่ารถนะคะอยู่ที่วันละ ห้าพัน บาทค่ะ เราเช่ามาทั้งหมด สาม อาทิตย์นะคะหลังจากเจ็ดวันนะคะ ต้นไม้ที่ตัดดูโล่งขึ้นมากเลยค่ะจากวันแรก ต้นไม้ที่นี่นะคะ มีแต่ต้นสูงๆทั้งนั้นเลย และเราก็เริ่มสัปดาห์ที่สองกันค่ะ อันนี้เราได้เลขที่บ้านมาแล้วนะคะ เราต้องติดต่อเพื่อขอที่อยู่เป็นอันดับแรกเลย เมื่อได้ที่อยู่แล้วนะคะ เราจึงสามารถที่จะติดต่อหน่วยงานให้มาติดตั้งน้ำติดตั้งไฟได้ค่ะทางการก็ได้มาติดตั้งระบบน้ำให้เราแล้วนะคะ เราได้สั่งซื้อดินมาเพิ่มนะคะ เพื่อปรับความชันของทางขึ้นค่ะ ฟิลิกก็ทำงานท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ ฝนตกก็ทำนะ ปรับเสร็จแล้วทดลองขึ้นดูค่ะ รอบนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ยังชันอยู่ เราได้ติดต่อคนซื้อไม้นะคะ เพื่อให้เขามาดูว่าต้นไหนที่เขาอยากได้บ้างนะคะ เพราะว่าทางเราตัดแล้วขายด้วยค่ะ My love, how many left tree?
Uh, probably about fifty.
<laughs>
Cut nearly, nearly thirty already.
Nearly thirty.
Yeah,
Left fifty.
left fifty.
Oh my god.
Some, some easier and faster than others. A couple are gonna be very, like this one
Uh-huh.
has a lot of limb on the top. Take a lot of time to trim all that and move it.
Uh-huh. Yeah.
Cut them off of the tree and feed them into the chipper.
Yeah. Fighting.
Huh?
Fighting.
Ugh.
Ah. หลบฝนไม่ทันนะคะ ฝนตกหนักมาก
Oh crap. It's gonna be raining a little bit. Hurry, hurry, let's go to the truck right now. So I wanted to do another quick video. Uh, it's been three weeks now. Gonna have to change the slope of this driveway. It's gonna actually have to go up that way. Uh, it's just a little too steep. I'm gonna have to angle it in.
หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็มีการติดต่อขออนุมัติเพื่อการสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมแบบนะคะ เตรียมสถานที่ไปค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราก็ได้ building permit แล้วนะคะ <laughs> ก็คือว่า building permit ก็คือใบขออนุญาตการก่อสร้างนะคะ ซึ่งเราเอ่อ
Hello.
ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ การจะก่อสร้างอะไรแต่ละอย่างก็ เหมือนที่ประเทศไทยอะค่ะ
Hey, Jan, this is Eric Savage.
เราก็ต้อง ขออนุญาตทำการขออนุญาตก่อน นี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ จ่ายตังค์แล้ว วันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ แล้วเราต้องทำงานหน้ากองไฟอีกนะคะ ก็ต้องมาช่วยเพิ่มความเย็นให้พี่เขาหน่อย Go.
Official. I live here. First piece of mail.
เย้ เราเจอกวางทุกวันเลยนะคะ หลังจากที่เราขับรถกลับบ้านหรือว่าขับรถมาทำงานนะคะ น้องน่ารัก อันนี้เป็นที่พักของเรานะคะ หลังจากกลับจากที่ทำงานค่ะ เป็น อาร์ วี Park นะคะ เป็นสถานที่สำหรับการออกแคมป์ของคนอเมริกาค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีที่ให้สำหรับซักผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีที่สำหรับอบผ้าด้วย ต้องหยอดเหรียญเหมือนบ้านเราเลยค่ะ อันนี้นะคะจ่ายครั้งละ สอง ดอลลาร์ค่ะ
Doing laundry.
และทุกๆ อาร์ วี Park นะคะ จะมีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ห้องน้ำให้บริการด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนอาบน้ำจ้า เข้าครัวนะคะ ทำกับข้าว กินข้าวเย็นกลางป่ากลางเขาเลยนะคะ What you want to eat for today?
กะเพราหมูสับ
Yeah.